ทดสอบความยืด กันดีกว่า นี่ เบลเลอร์เทอร์ CIY เทปนี้นะครับบอกเพื่อนๆเลยว่าพอดีเชฟน่านเนี่ยไปดู TikTok บ้างก็ดีเห็นคนเกาหลีเขาทำคอร์นด็อกนะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากทำกินเองบ้างอ่ะวันนี้จะเอาสูตรคอร์นด็อกมาป้ายยาเพื่อนๆให้ไปทำกินเองบอกได้เลยนะครับว่าสูตรนี้สูตรแป้งนี้เนี่ยทดลองมาแล้วว่าทำออกมาแล้ว อร่อยมากๆเพื่อนๆดูตามไปเลยนะจดตามไปเลยแล้วเอาไปทำรับรองเด็ดเริ่มกันเลยครับง่ายๆเรามีแป้งขนมปังนะครับสามร้อยห้าสิบกรัม คอร์นด็อกเนี่ยต้องใช้แป้งขนมปังคนเกาหลีคนฝรั่งเรียกคอร์นด็อกคนไทยเรียกโป้งเหน่งก็แล้วแต่เลยน้ำตาลนะครับห้าสิบห้ากรัมเกลือนะครับสองช้อนชายีสต์เนี่ยเราใช้ชีสยีสต์แห้งแบบนี้หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน จะคนส่วนผสมของแห้งให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็ทำรูตรงกลางส่วนผสมของเหลวจะมีแค่น้ำกับไข่สามฟองสเปคไปเลยว่าเป็นไข่เบอร์สองไข่ไก่ด้วย ของเหลวนะฮะลงไปตรงกลางพร้อมกันทั้งไข่ทั้งน้ำ เริ่มด้วยส้อมนี่แหละค่อยๆเกลี่ยแป้งเข้ามา ค่อยๆเข้าผสมรวมกันตรงกลางจริงๆจะคนรวมกันเลยก็ได้แต่ว่ามันต้องมีสไตล์กันหน่อย มีความเป็น นักทำขนมปัง professional สูตรนี้นะครับเราจะแบ่งแป้งของเราเป็นสามส่วนเป็นสูตร original แป้ง original นะอีกสองส่วนจะเป็นแป้งสูตรหมึกดำนะสุดท้ายจะเป็นสูตรแกงกะหรี่ใส่ผงกะหรี่ลงไปด้วยแต่ถ้าเพื่อนๆชอบ เขาเรียกว่าสูตรไหนเป็นพิเศษสีไหนเป็นพิเศษก็เลือกทำสีเดียวเลยก็ได้นะ นี่นะฮะเมื่อส้อมเราปฏิบัติการไม่ไหวแล้วหรือเราเปลี่ยนเครื่องมือทีถ้าเพื่อนๆมีเครื่องตีแป้งหรือว่าตีขนมปังก็ใช้เลยนะเราจะแค่คนให้พอเข้ากันอ่ะไม่ให้แป้งเป็นเม็ดเม็ด ชวบนี่ความหนืดขนาดนี้นะครับเป็นความหนืดพึงประสงค์ ให้ประมาณนี้นะเราจะทำแป้งสามประเภทเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งเนื้อแป้งด้วยเป็นสามส่วนด้วยกันชามละสองร้อยห้าสิบกรัมพอดีพอดีนี่สูตรหมึกดำเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ตัวหมึกดำที่เป็นเพสแบบนี้นะไปหนึ่งช้อนชา สูตรผงกะหรี่ก็ จัดผงกะหรี่เข้าไปเราก็ใส่ไปสักสองช้อนชา เราก็จะได้แป้งสามอันนี้นะครับสามรสชาติปิดด้วยพลาสติกแรปพักในอุณหภูมิอุ่นๆสักสามสิบองศานะเพื่อนๆพักไปเลยหนึ่งชั่วโมงให้ยีสต์เขาทำงาน ระหว่างที่รอพักแป้งนะครับเราก็มาเสียบไม้รอกันดีกว่าความสนุกอยู่ตรงนี้แหละว่าเราสามารถที่จะแบบดีไซน์ได้ว่าแบบฉันจะเอาอะไรดี basic สุดนะก็ไส้กรอกล้วนใช่ปะท่ามาตรฐาน ต่อมาจะมีสไตล์ที่แบบทอดออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็นขาปลาหมึกก็น่าจะคู่กับแบบแป้งดำนะ ต้องเตรียมขาปลาหมึก วิธีการเตรียมขาปลาหมึกก็ง่ายนิดเดียวต้องกะว่ามันจะงอนเท่าไหร่ใช่ไหมวิธีการเสียบจะต่างกันรู้ไปนี้อย่างนี้นะ อันนี้จะมีความใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนหน่อยแล้วเวลาเราชุบแป้งนะครับเราก็จะชุบแป้งถึงตรงนี้ถึงแค่โคนขามันนั่นนะ เพื่อให้ตรงส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นคอนด็อกแล้วก็มีหางปลาหมึกเป็นหางไส้กรอกม้วนม้วนขึ้นมาแต่ว่าต้องหาอะไรจบตรงปลายหน่อยซึ่งก็ควรจะใช้ชีสเนี่ยนะจบตรงปลาย ความอลังการนิดหน่อยนะชิ้นเนี้ยขายแพงนิดนึงนะ ต่อมาไหนๆก็ทำแล้วชีสล้วนไปเลยใครชอบชีสล้วนเนี่ยจัดแบบนี้ไปเลย ตอนนี้นะครับเครื่องคอร์นด็อกของเราเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็จะมีส่วนของแป้งตามนี้เลยนะมีส่วนของไส้ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกชีสต่างๆตามนี้นะฮะและส่วนที่เคลือบสุดท้ายก็คือส่วนที่เป็นเกล็ดขนมปังมีคอร์นเฟลกมีมาม่าแล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายหั่นเต๋าอย่างนี้นะสามารถที่จะเลือก combination ได้ตามที่ชอบทำกันอันแรกกันก่อนนะ basic นะครับขั้นตอนแรกเราต้องเช็คน้ำมันก่อนว่าน้ำมันทอดของเราเนี่ยมันร้อนได้ที่หรือเปล่าถ้าเกล็ดขนมปังลงไปปุ๊บลอยขึ้นมาฟูขึ้นเนี่ยแปลว่าน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำชิ้น basic ชิ้นไส้กรอกน่ารักน่ารักต้องเคลือบด้วย แป้งก่อน แล้วเราก็จะ จุ่มลงไปในแป้งคอนด็อกเราวนนิดนึงนะ คลุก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 แล้วก็คลุก ก็จับนิดนึงนะก่อนจะลงไปทอดอย่างเงี้ย เบลเลอร์เทอร์ มีความเบลเลอร์เทอร์ ให้แป้งสุกแล้วก็ รอบนอกกรอบเป็นฟรายกรอบนะจ๊ะ นี่แหละครับ ไส้กรอกน่ารักเชียว อ้ย โอ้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  แป้ง original ชีสล้วนชนะ ผมเลือกตัวนี้เลยนะครับเพราะมันเป็นแป้งหมึกดำนะสัดส่วนของมันเนี่ยเหมาะกับแมนๆอย่างเรามากนี่ที่สำคัญมันมีชีสไส้กรอกครบเครื่องอยู่ในชิ้นเดียวกันนั่นเองเราจะชัดเลย แป้งดีดูดิข้างในเนี่ยฟู ฟูดีนะเหมือนเป็นแบบขนมปังล้อมรอบชีสอย่างเงี้ยคำต่อไปนะครับใส่ซอสลงไปหน่อย อืม อืม สูตรนี้ แป้งดีใส่ไส้อะไรก็อร่อยยังไม่เจอไส้กรอกเลยให้ดู อ่ะเราจะกัดให้เจอไส้กรอกเลย อืม สมใจเชฟหน้าแล้วนะครับในที่สุดก็ได้ทำคอร์นด็อกเลียนแบบโอปป้าซะบ้างนะฮะเมนูนี้นะบอกทุกคนเลยว่า เด็กๆจะต้องชอบแน่ๆแล้วก็วัยรุ่นอย่างเราเนี่ยก็มีความสนุกมากเวลาทำนะฮะสิ่งที่ได้ก็คือความสนุกจากการทำคอร์นด็อกนั่นเองมีความตื่นเต้นผสมด้วยนะเวลาเราเอาชีสไปทอดนะครับแป้งสูตรนี้ดีงามพระรามแปดเพื่อนๆเอาไปลองทำกันดูนะใครทำแล้วนะครับส่งการบ้านมาให้พวกเราดูด้วยอย่าลืมว่าผมทำได้คุณก็ต้องทำได้คุณกินเซฟนะครับ